ตรงนี้คือชายหาดของ เมืองดานังนะครับทุกคน วันนี้ผมเก็บบรรยากาศตอนประมาณ6 โมงเช้า ส่วนตอนนี้เนี่ยผมมาเก็บบรรยากาศตอนประมาณ8 โมงครึ่ง ซึ่งอากาศร้อนทีเดียวครับทุกคน แต่ก็ยังมีคนเล่นนะครับ หาดสวยทีเดียวครับผม แต่ก็ร้อนมาก เป็นป้าย เวลาในการเล่นน้ำนะครับทุกคน อันนี้เป็นเรือของชาว vietnam นะครับทุกคน จะเป็นเรือกลมๆนะครับ นั่งไปคงเวียนหัวหน้าดู ทะเลตรงนี้เขาเรียกว่าทะเลแปซิฟิกนะครับ ทะเลจีนใต้นั่นแหละฮะ ถนนหนทางเรียบร้อยมากริมหาด คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆผมจะพามาเดินชมริมหาดของเมืองดานังนะทุกคนนะคือยิ่งดูแล้วเนี่ยมันยิ่งมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็หาดเนี่ยสะอาดนะแล้วก็ถนนหนทางเนี่ยแล้วก็การจัดระเบียบของริมหาดเนี่ยผมว่ามันโคตรเรียบร้อยเลยอ่ะแล้วถนนเนี่ยก็สะอาด คือก่อนมาเนี่ยผมคิดว่ายังไงมันก็จะต้องแออัดหรือว่ามันอาจจะสวยงามสู้บ้านเราไม่ได้แต่พอมาเห็นแล้วเนี่ยเปลี่ยนความคิดเลยนะว่าโคตรสะอาดเลยแล้วก็ระเบียบเรียบร้อยมากเนี่ยทุกคนดูสิเห็นไหมการจัดโต๊ะเก้าอี้นะครับ คือมันมองแล้วมันสบายตานะครับ สวยงามมากสวยงามมากทุกคน สวยงามมากไม่แออัดเลย ตรงนี้คือ ชายหาดในเมืองดานังถ้าใครมาดานังนะครับ อยากแนะนำให้มาเดินริมหาดตรงนี้บรรยากาศดีบรรยากาศดีตอนนี้เวลาประมาณ8 โมงวันนี้คลิปนี้ผมจะเก็บบรรยากาศตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง9 โมงครึ่ง ไป ตรงริมหาดก็มีที่เช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ราคาก็ตามนี้เลยนะครับนี่ครับมอเตอร์ไซค์จะจอดอยู่ตรงนี้ หาดก็จะอยู่ตรงนี้ครับใกล้ๆเลย ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครพักริมหาดก็มาเช่ามอเตอร์ไซค์ได้ครับ
คนไทยเปล่าครับเนี่ยคุณแม่
คนไทยครับ